ค่ะนี่คือหญ้าชนิดแรกที่ปลูกไว้เพื่อที่จะเลี้ยงวัวนะคะนี่ ก็จะเป็นแพงโกล่านะคะนี่แพงโกล่านี้ก็อยู่ที่ประมาณสองเดือนค่ะนี่ หลังจากปลูกก็ ก็ไม่ค่อยจะถึงสองเดือนดีนะคะ ต้นก็จะประมาณนี้แหละค่ะ สามารถ ถ้าสวยขนาดนี้ก็สามารถทำเป็นท่อนพันธุ์ได้แล้วนะคะนี่ค่ะจะพามาดูนะคะแพงโกล่านี่ค่ะ นี่ค่ะแพงโกล่า ไอการปลูกแพงโกล่าแปลงนี้ก็ ก็จะไอ เปิดน้ำแล้วก็ย่ำใส่นะคะนี่ก็เป็นที่ลุ่มลุ่มลุ่มหน่อยค่ะนี่ก็ แพงโกล่าก็จะขึ้นมาสวยมากค่ะนี่ นี่ค่ะ ก็จะสามารถไอทำเป็นท่อนพันธุ์ได้แล้วนะคะสำหรับแพงโกล่าแปลงนี้ การปลูกแพงโกล่าที่ได้ผลมากก็คือการ ไอปลูกในน้ำนะคะนี่ก็คือไอ จะทำยังไงก็แล้วแต่ ต้องมีน้ำแช่ไว้ก่อนค่ะ เพื่อที่ให้ท่อนพันธุ์เขางอกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ จะเป็นการเหยียบย่ำหรือจะเป็นการดำหรือจะเป็นการวางท่อนพันธุ์แล้วก็ ไอ เอาท่อนไม้กลิ้ง เอาเชือกผูกแล้วก็ลากนะคะ หรือหรือหรือต้นเป็นต้นกล้วยก็ได้ค่ะ ถ้าจะให้ดีก็ต้นกล้วย ไอผูกแล้วก็ลาก เพื่อที่จะให้รากเขาติดดินนะคะเนี่ย ก็จะ การงอกก็จะจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ถ้าเป็นดินเปียกนะคะนี่แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นดินแห้งเพราะดิฉันเคย เคยปลูกไอ้หญ้าแพงโกล่า ไอ้ดินแห้งเนาะเขาการเกิดของเขาก็จะไม่ค่อยเกิดดีเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่า ไอ้แรกๆเนี่ยเราต้องให้น้ำเขาก่อนค่ะ เพื่อที่จะให้ไอ้แพงโกล่าเขาไม่ตายนะคะนี่ ก็เกษตรกรที่คิดจะปลูกหญ้าไอ้แพงโกล่าเนาะก็ ดิฉันขอแนะนำว่าให้ปลูกใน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 ไอ้ดินที่ ถ้าถ้าสมมติเป็นหน้าแล้งก็ให้เปิดน้ำใส่ก่อนนะคะนี่แช่ท่อนพันธุ์ ไอ้เปิดน้ำ ถ้าหน้าแล้งก็ไม่ต้องเอาน้ำออก เพราะว่าไอ้น้ำเขาจะแห้งไปเลยนะคะในไอ้กับการปลูกแพงโกล่าก็เอาต้นต้นพันธุ์ไป คือจะมีการไถแล้วก็ปั่น ปั่นแห้งๆเสร็จก็จะเปิดน้ำใส่นะคะนี่เปิดน้ำใสจะเป็นการเปิด สูบใส่หรือว่าสปริงเกอร์ ใส่เพื่อที่ให้เขาชุ่มมากๆ ถ้ามีน้ำค้างด้วยยิ่งดีนะคะ ก็จะเอาท่อนพันธุ์ไปวางข้างบน พอวางเสร็จ พอวางเสร็จก็จะ หาไม้หรือหาอะไรมากลิ้งข้างบนนะคะนี่เพื่อที่จะ ให้เขา จมลงไปในน้ำค่ะ นี่ค่ะ เป็นแพงโกล่า การปลูกแพงโกล่าที่ ได้ผลเป็นอย่างดีเลยค่ะนี่ ถึงเราจะปลูกเนื้อที่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่การเกิดของเขานี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะสำหรับแพงโกล่าปลูกไอ้ ไอ้ ปลูก ไอ้ใส่น้ำนะคะนี่ใส่น้ำ เพราะว่าดิฉันจะ มีการ ไอ้ ลองดูแล้วคือปั่นแห้งกับใส่น้ำใส่น้ำได้ผลกว่านะคะนี่ ค่ะนี่คือการปลูกแพงโกล่า ไอ้ไอ้นี่แปลงตรงนี้คือแปลงทดลองนะคะแต่แปลงจริงทางนู้นนี่สวยมากเลยค่ะสำหรับไอการใส่น้ำ ก็เป็นไอ้ หญ้าชนิดหนึ่งที่เรา ไอ้ เลี้ยงวัวควายได้ดีค่ะเพราะควายเขาจะอ้วนนะคะในวัวอ้วนค่ะ นี่ค่ะ การปลูกแพงโกล่าก็จะ สวยมากสำหรับแพงโกล่านี้นะคะเนี่ย ค่ะก็หญ้าแพงโกล่านี่มีโปรตีนอยู่ที่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะนี่ทีนี้ไอ้การเลี้ยงวัวควาย ก็จะอ้วนมากเพราะว่าไอ้ แรกๆตอน แรกๆเนี่ยเขาเขาตามที่เราไป ศึกษามาเขาว่าไอ้หญ้าตรงนี้เนี่ยเขาใช้เลี้ยง เลี้ยงม้านะคะเพราะว่าการเลี้ยงม้าเนี่ยม้าอ้วนเนาะ อ้วนมากๆไอ้ ถ้าถ้าบางทีอ่ะม้าจะเป็นหมันไปเลยเพราะว่าเขาจะอ้วนนะคะอ้วนมาก เป็นหญ้าที่มีโปรตีนสูงเนาะการเลี้ยงก็ เขาจะอ้วนค่ะอ้วน ทีนี้ไอ้ หญ้าแปลงต่อไปที่ ปลูกเพื่อที่เอ้ยปลูกเพื่อที่จะเลี้ยงวัวที่เราจะไม่ต้องวิ่งหาตาม นาก็มีหญ้า กินนี่นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูกินนี่ค่ะ ค่ะมาดูการเลี้ยงวัวนะคะนี่เลี้ยงวัวที่ทำยังไงที่จะ ไม่ลำบากเนาะการเลี้ยงวัวสำหรับไอ้คนที่มีเวลา ไอ้คนที่มีงานประจำหรือไม่ก็ ไอ้คนที่เขาเลี้ยงเป็นอาชีพก็สามารถ ไอ้ทำให้เราไม่ลำบากได้นะคะโดยการปลูกหญ้าค่ะ ก็หญ้าที่เราปลูกก็ ถ้าจะให้ดีก็มี หลายๆชนิดนะคะนี่จะเป็นเรื่องที่ดีมากเพราะว่าการปลูกหญ้า หลายชนิดก็ทำให้วัวนี่ ไม่เบื่อกับการกินหญ้าเนาะทีนี้ เขาก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีคือวัวจะอ้วนนะคะนี่ ค่ะจะพามาดูการเลี้ยงวัวแบบที่ คนมีงานประจำเขา เลี้ยงนะคะนี่เขาก็จะ ก็ผูกวัวผูกวัวอยู่ในคอกก็ การเลี้ยงเขาก็จะใส่หญ้าให้ตอนเช้านะคะนี่ ใส่หญ้าตอนเช้า พอ ไอ้ สายๆหน่อยก็ บางทีก็มาดูค่ะบางทีก็ไม่ต้องดูนะคะอยู่อยู่ทั้งวันค่ะนี่ก็ จะมีทั้งน้ำทั้ง ไอ้หญ้าทั้งฟางให้เขากินเนาะ นี่ค่ะบรรยากาศคอกวัวที่อยู่ในนานะคะนี่อยู่อยู่ ในทุ่งนาทีนี้ ความเป็นอยู่ก็จะ ดีมากค่ะนี่ถ้ามีเวลาก็จะให้เขาออกเดินตอนตอนเย็นนะคะนี่ กับการเลี้ยง วัวค่ะบรรยากาศ รอบๆคอกวัวค่ะที่อยู่ทุ่งนานะคะนี่ ค่ะจะพาทุกท่านมาดูหญ้าที่ปลูกไว้เพื่อที่จะเลี้ยงวัวนะคะนี่ ก็จะมีหลายอย่างค่ะสำหรับหญ้านี่ คือไอ จะไม่ต้องไอ ไป เกี่ยวในทุ่งนาเลยนะคะนี่เพราะบริเวณนี้ก็จะมีที่เดินเล่นที่ปลูกหญ้าค่ะ ค่ะจะพาทุกท่านมาดูค่ะหญ้า ไอการปลูกหญ้าค่ะ ค่ะนี่คือบริเวณการปลูกหญ้านะคะนี่ ก็จะ สังเกตว่าหญ้าจะมีทุกชนิดนะคะอันนี้จะเป็นท้ายเขื่อนนะคะนี่ สำหรับการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายที่ที่จะไม่ลำบากเลยเนาะสำหรับเจ้าของ เพราะว่าหญ้านี่จะมีทั้งกินนี่ ทั้งท้ายไอ เอเนเปียท้ายเขื่อนนะคะนี่นี่ค่ะอันนี้คือตัด มาแล้วประมาณสองรอบนะคะนี่ก็จะขึ้นสวยค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นไอเนเปียนะคะเนเปีย ฝั่งนี้ก็จะเป็นท้ายเขื่อนค่ะสำหรับหญ้านี่ มีเยอะอยู่ในค่ะนี่ นี่ค่ะ มีเยอะขนาดไม่ต้องไปหาไอ้ตามทุ่งนาเลยนะคะเพราะว่าไอ้การไป เกี่ยวหญ้าทุ่งนานะบางทีก็เสี่ยงกับ พวกยาก็เลย เลือกที่จะปลูกนะคะเนี่ย ปลูกท้ายเขื่อนปลูกกินนี่สีม่วงค่ะจะพาไปดูไอ้กินนี่อันนี้โปรตีนอยู่ก็สูงเหมือนกันนะคะนี่สำหรับไอ้ ท้ายเขื่อนหรือว่ากินนี่โอ้หรือว่าไอ้ เนเปียเพราะว่าเนเปียนี่ ก็จะใช้เลี้ยง ทั้งหมูทั้งวัวทั้งควายได้ค่ะ ค่ะบ้านริมนาชาแนลค่ะวันนี้จะพามาดูไอ้การ ทำอาชีพเสริมเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์เนาะว่าเราจะทำยังไงที่จะไม่ ไม่ต้องลำบากมากนะคะนี่เพราะว่า การที่เราจะเลี้ยง วัวหรือเลี้ยงควายเนี่ยถ้าว่าทำการปลูกหญ้าให้ครบวงจรนี่เราจะไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่ค่ะเพราะว่า ตื่นเช้ามาเราก็จะเกี่ยวใส่กระบะให้เขาได้เลยนะคะนี่ สำหรับไอ้วัวประมาณสี่ห้าตัว ถ้าสำหรับคนที่มีงานประจำเนาะก็สามารถทำงานได้ โดยที่ไม่เป็นห่วงสัตว์ที่เรา เลี้ยงไว้เลยนะคะนี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกินนี่นะคะนี่กินนี่สีม่วง นี่ค่ะกินนี่นี่ ไอ ถ้าตัดแล้วเขาจะแตกกอนะคะสำหรับกินนี่สีม่วงโปรตีนก็สูงเหมือนกันนะคะสำหรับกินนี่ นี่ค่ะ ก็เป็น อะไรที่การเลี้ยงวัวสี่ห้าตัวนี้ไม่ลำบากเลยนะคะเพราะว่าแหล่งหญ้าเยอะค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็น ไอ แพงโกล่านะคะฝั่งนู้นแพงโกล่าค่ะนู้น แพงโกล่าปลูกอยู่ที่ประมาณหนึ่งไร่หญ้านี่ ไอ เหลือกินเลยนะคะสำหรับหญ้าแปลงหญ้าของเราเนี่ยเหลือกินเลยเพราะว่า ปลูกหญ้าทั้งหมดก็มีแพงโกล่า กินนี่สีม่วงแล้วก็ไอ เนเปียท้ายเขื่อนนะคะเนเปียท้ายเขื่อนแล้วก็ ไอเนเปียไอ จักรพรรดิค่ะทั้งหมด ก็เป็น เรามีแหล่งอาหารสำหรับวัวควายเยอะทีนี้ แต่ละวันก็ไม่ต้องคิดว่าวันนี้เราจะไปเกี่ยวหญ้าที่ไหนนะคะสำหรับการวางแผนเลี้ยงวัวควายก็ต้อง ทำให้ ครบวงจรอย่างนี้ค่ะไม่ไม่ มันเหลือกินเหลือใช้สำหรับหญ้านะคะนี่ค่ะ ค่ะถ้าถามว่าไอการปลูกหญ้าไอสี่ห้าอย่างนี้อันไหนดีกว่า แต่ในความคิดของดิฉันดิฉันว่าการปลูกไอแพงโกล่านี่ ไม่ได้ยุ่งยากกับการให้กินนะคะนี่ เพราะว่าเราตัด ให้กินได้เลยทีนี้หญ้าหญ้าแพงโกล่านี่ เขาจะโตเร็วสามารถวนได้นะสำหรับไอ้หญ้าแพงโกล่า ถึงไอ้แปลงจะไม่ค่อยใหญ่แต่ว่าถ้าหญ้าเขาขึ้นหนาแล้วนี่ ไอ้ เราจะตัดแค่ไอ้ สามคูณสามสามเมตรเออสามเมตรคูณสามเมตรสำหรับวัวห้าตัวต่อวันนี่ก็ สามารถให้กินได้ค่ะ สำหรับสำหรับไอ้แพงโกล่าเนาะทีนี้ไอ้ เขาก็จะอิ่มเร็วทีนี้จะอยู่ท้องมากเพราะว่าเป็นหญ้าที่ นี่ค่ะ เขาจะจะสังเกตว่า วันไหนที่ดิฉันให้เขากินแพงโกล่านี่เขาจะอยู่ท้องค่ะสำหรับ การกินหญ้าแพงโกล่าก็จะ ทำให้เขาอิ่มที่นี่ก็ อ้วนค่ะ สำหรับตัวดิฉันเองถ้าว่าเปรียบเทียบหญ้าแต่ละชนิดก็มีข้อดีแตกต่างกันไปเนาะ ข้อดีไอ้ถ้าถ้าเป็นไอ้เนเปียก็ต้องเอาเขามาบดนะคะเนี่ยแต่เนเปียเนี่ยสามารถเลี้ยงหมูได้ สามารถเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ได้ก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าว่าเป็นแพงโกล่านี่ ก็เลี้ยง ดิฉันเองก็จะ เลี้ยงเฉพาะวัวกับควายนะคะนี่ก็ ข้อดีแต่ละอย่างก็ ดีไปคนละปีปีดีไปแต่ละอย่างเนาะแต่การปลูกก็ ถ้าจะบอกว่าอันไหนดีกว่าดิฉันขอแนะนำว่าให้ปลูกทุกอย่างเลยเพื่อที่วัวของเราจะไม่ได้เบื่ออาหารนะคะนี่ เขาสามารถเลือกกินได้วันไหนที่เขาเบื่อแพงโกล่าก็ให้เขากินเนเปียวันไหนกิน เนเปียแล้วก็ เบื่อก็จะ กินนี่อะไรไปอย่างนั้นนะคะนะ ก็จะเป็น ไอ้ทางเลือกหลายๆทางของวัวควายเนาะ ดิฉันเองก็ ไอ้ คือการปลูกหญ้าก็อยากแชร์ประสบการณ์นะคะนี่สำสำหรับตัวดิฉันเองก็ ไอ้ไอ้แพงโกล่านี่แหละค่ะนี่ สามารถ ไอ้วนได้เนาะเกี่ยววนนะคะ เกี่ยววนได้ค่ะ ค่ะช่องบ้านริมนาชาแนลนะคะนี่ฝาก กดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยค่ะคลิปนี้พาทุกท่านมาดูการ ไอ้ นี่ค่ะ การเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะคะที่ สำหรับคนที่มีเวลา เวลามาก หรือคนไอ้ทำงานประจำเนาะสามารถ อันนี้ได้นะคะสำหรับลูกเขาก็จะปล่อยออกมาค่ะนี่กินข้างนอกคอก เพราะบริเวณก็สามารถปล่อยลูกออกมาได้นะคะนี่สำหรับการ ไอ้เลี้ยงวัวค่ะเนี่ย ค่ะวันนี้ก็ ลงคลิปเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวเกี่ยวกับการปลูกหญ้าให้ทุกท่านได้ดูนะคะนี่ ถ้ามีอะไรดีๆวันหลังดิฉันก็จะแชร์ประสบการณ์บอกนะคะนี่ว่าการ เลี้ยง สัตว์หรือว่าอาชีพเสริมแต่ละอย่างเนี่ยเราสามารถ หาข้อเปรียบเทียบข้อแตกต่างได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ